สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โอจะมาทำแซนด์วิชไข่ญี่ปุ่นนะคะทำง่ายนะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยเนาะได้คุณค่าทางอาหารครบโปรตีนแน่นนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะแม่โอจะต้มไข่ก่อนนะคะ ในคลิปแม่โอใช้อยู่ห้าฟองนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะอ่ะแล้วทีนี้ก็ใส่เกลือหน่อยนะคะ เพื่อที่จะแกะง่ายนะ เวลาเราต้มนะต้มสัก แปดถึงเก้า นาทีเนาะต้มไปเลยนะ ให้ไข่มันสุกเลยนะพอไข่สุกก็ นำใส่ในน้ำเปล่านะคะ แล้วเพื่อที่เราจะได้แกะง่ายนะอ่ะโอเค การแกะไข่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะโอเคพอแกะไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้เราจะนำไข่ไปบดเนาะอ่ะบดทั้งหมดห้าฟองเลยนะคะบดรวมกันเลยทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะบดให้ละเอียดก่อนนะคะ พอละเอียดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เนาะแล้วก็แม่โอจะนำมากรองกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเนียนนะเนียนแบบละมุนเลยนะอ่ะก็กรองออกมาได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยใส่มายองเนสค่ะ มายองเนสใส่ลงไปเลยสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นมข้นหวานสามช้อนโต๊ะนะคะอ่าใส่ลงไปนะ เกลือป่นสักหนึ่งหยิบมือเนาะแล้วก็พริกไทยดำนิดหน่อยนะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะอ่ะโอเค แล้วทีนี้ก็คนผสมให้เข้ากันนะเนื้อเขาจะเนียนละเอียดเด้งๆนุ่มๆนะคะอ่ะพอได้แบบนี้ละเดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันนะ อ่าเราก็จะใช้เป็นขนมปังแซนด์วิชนะคะ ใครจะทามายองเนสหรือทาอ่า นมข้นหวานก่อนก็ได้ก่อนที่จะเอาไข่ลงไปใส่นะคะ ในคลิปแม่โอไม่ได้ทานะ เพราะว่าแม่โอใส่ไส้เยอะมากนะอ่ะแบบนี้เลยนะ แล้วก็นำขนมปังอีกแผ่นมาประกบนะคะ แค่นี้ก็ตัดขอบนะคะแม่โอตัดขอบทั้งสี่ด้านเลยนะคะอ่ะตัดค่อยๆตัดแบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้มีด ถ้าเกิดไม่มีมีดแบบแม่โอก็ใช้มีดคมๆนิดนึงนะคะ เพื่อขอบเขาจะได้สวยเนาะอ่ะเขาจะได้ไม่เกิดแรงกดมากนะอ่ะโอเค นี่ตัดมาจะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ตัดให้ครบสี่ด้านนะคะ พอจะจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็ตัดครึ่งหรือจะ ตัดสี่ชิ้นก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แต่แม่โอตัดครึ่งนะคะอ่ะตัดครึ่งทานง่ายนะคะถ้า อร่อยได้ประโยชน์นะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆในตอนเช้าหรือว่าเช้าไหนที่เร่งรีบนะคะ สามารถทำได้นะคะ อิ่มท้องอยู่ท้องนะคะอ่ะโอเคเนาะถ้าเกิดใครชอบก็ลองทำดูนะคะทำแล้วได้เป็นยังไงนะคะ แวะมาบอกกันด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้แม่โอขออนุญาตจบคลิปนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ